ในห้องที่เราทำ croissant ต้องมีอุณหภูมิไม่เกินเท่าไหร่ครับจำเป็นต้องทำในห้องแอร์ไหม วันนี้แม่แหววจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ในขั้นตอนของการทำ croissant นะคะแม่แหววจะแบ่งออกเป็นหลักๆนะสามส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของการผสมแป้งโด ส่วนที่สองก็คือขั้นตอนของการรีดเข้าแป้งกับเนยนะคะ
โห
พับแป้งแล้วก็การตัดขึ้นรูปเนาะแล้วส่วนที่สามก็คือในส่วนของการพุฟแล้วก็อบ
กรอบมาก
croissant ในส่วนที่หนึ่งนะคะ การผสมแป้งโดอุณหภูมิห้องอ่ะไม่จำเป็นต้องเย็นมาก แค่เรานะคะ ควบคุมวัตถุดิบที่จะนำมาใช้ผสมแป้งโดให้มีความเย็น เช่นน้ำก็ต้องเย็นจัดนมก็ต้องเย็นเนาะในกรณีที่เราอยู่ประเทศที่เมืองร้อนนะเพื่อที่ไม่ให้นะคะ
เพื่อ
แป้งโดที่เราผสมเสร็จออกมานะ อุณหภูมิร้อนเกินไปเท่านั้นเอง ส่วนที่สองนะคะ เป็นขั้นตอนของการรีดเข้าแป้งกับเนย รีดพับแล้วก็ตัดขึ้นรูปตอนนี้เราจะต้องดีลกับเนยโดยตรงนะ
ขั้น
ถ้าอุณหภูมิห้องของเรานะ มีความร้อนเนยมันก็จะละลาย พอเนยละลายเสร็จนะคะ เวลาเรารีดอะเนยก็ผสมเข้าไปกับเนื้อของแป้งโด มันก็ทำให้ croissant อะไม่ออกมาเป็นโพรงรังผึ้งสวยๆ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้อะเราก็ควรที่จะจำกัดนะคะ อุณหภูมิห้องไม่ให้มันร้อนเกินไปเนาะ ถ้าให้ดีนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบ องศาเซลเซียส อันนี้จะรีดง่าย เนยไม่ละลายไวเพื่อนที่อยู่ประเทศเมืองหนาว
เพื่อน
อุณหภูมิตอนหน้าหนาวก็บอกว่าเย็นอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่เมืองร้อนนะ เช่นเมืองไทยนะ อุณหภูมิห้องปกติของเมืองไทยอ่ะค่อนข้างที่จะร้อน เพราะฉะนั้นถ้าเรารีดแป้งในห้องแอร์นะคะ มันก็จะดีกว่านะ เนยก็จะละลายช้า เราก็รีดแป้งง่ายถ้าบางคนไม่มีห้องแอร์ล่ะ
แต่
ทำยังไงนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีห้องแอร์นะ เทคนิคที่แม่แหววใช้แล้วก็สอนเพื่อนๆในคลาสนะ คือหนึ่งเลือกที่ช่วงเวลาในการรีดแป้งให้เย็นนิดนึงนะ อาจจะเป็นช่วงแบบเช้าๆที่อากาศไม่ได้ร้อนจัดเกินไปแล้วก็พักแป้งนะคะ
เนาะ
ให้บ่อยขึ้นนะ เช่นปกติถ้าสมมุติว่ารีดในอุณหภูมิห้องที่แบบสัก ยี่สิบ องศาใช่ไหมคะ เวลาเราเข้าแป้งกับเนยเราก็รีดพับได้เลย แต่ว่าถ้าอุณหภูมิห้องของเราไม่ได้เย็นจัดนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าแป้งกับเนยเสร็จใช่ไหม พอเรารู้สึกว่าแป้งของเราอ่ะเริ่มจะนิ่มละ เนยมันเริ่มจะนิ่มๆ พักแป้งในตู้เย็นก่อนนะคะ ไม่ต้องรีดเนยมันเริ่มเซ็ตตัวนะคะ
พอเนย
แป้งมันเย็นนะ เราค่อยกลับมารีดใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่ช่วยได้ในกรณีที่เราไม่ได้รีดแป้ง croissant ในห้องแอร์เนาะเป็นเทคนิคที่แม่แหววใช้แล้วก็สอนนักเรียนในคลาสเรียนด้วย ในส่วนที่สามนะคะ
ใน
ก็คือขั้นตอนของการพุฟและอบนะ ขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทำในห้องเย็นนะอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการพุฟนะคะ
อุณห
ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ประมาณสักแบบ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสแบบนี้